สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรงทะลุ 4,000 ดอลลาร์ ปิดตลาด 4,020 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 83 ดอลลาร์ค่ะ มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามาจากประเด็นเรื่องความไม่แน่นอนเรื่องสงครามการค้าอเมริกาและก็จีนถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ได้มีการเจรจาการค้ากันแล้วก็ทำได้เปิดเผยหลังการประชุม ว่าสหรัฐอเมริกามีการตกลง ลดภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเหลือ 47% จากเดิมเนี่ย 57% นะครับซึ่งหลายท่านก็คงสงสัยในอัตราตรงนี้นะครับ คือสมัยทรัมป์ 1.0 ตอนนั้นเนี่ย ก็มีการทำสงครามการค้ากับ จีน อัตราภาษีที่อเมริกาเรียกเก็บกับจีนก็คือ 19.3% นะคะแล้วก็สมัยทรัมป์ 2.0 ตั้งแต่มกราคมปีนี้ก็มีการทำสงครามการค้าอีกแล้วก็เรียกเก็บอัตราเพิ่มขึ้น อีกนะคะเป็น ตอนนี้ก็คือเป็นอัตรา 57% นะคะก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ 36.8% นะคะ คือตกลงว่าจะลด 10% แต่ถามว่าจีนต้องทำอย่างไงจีนก็ต้องกลับมาซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐ แล้วก็ประเด็นเรื่องการควบคุมการส่งออกแร่หายากก็ต้องเลื่อนออกไปอีก1ปีนะคะเพราะว่าก็สหรัฐอเมริกาก็ต้องไปหาแหล่งจากที่อื่นมา จีนมีข้อตกลงบอกว่าจะซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐ 12 ล้านตัน ภายในเดือนมกราคมปีหน้าแล้วก็มีข้อตกลงอีกว่าจะซื้อ 25 ล้านตันต่อปีในอีก 3 ปีข้างหน้า แต่ว่า ตลาดก็มีความสงสัยว่าก็ไม่มีการแถลงการร่วมหลังการประชุมแล้วก็ไม่มีการเปิดเผยจากจีนเลยนะคะว่าตกลงเนี่ยจีนยอมรับตรงนี้ไหมแต่เข้าใจว่าคงคุยกันได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะอาจจะไม่ได้ พาไปสู่ข้อตกลงที่บรรลุข้อตกลงการค้ากันนะคะก็มีเวลานะคุยกันได้ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะอันนั้นอาจจะต้องจับตาดูว่าตกลงกันได้ไหมหรือว่าจะต้องเลื่อนออกไปอีก 90 วันเหมือนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้าน บริษัท Wells Fargo นะคะมีการคาดการณ์ราคาทองคำในปีหน้าว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 4,500 ถึง 4,700 ดอลลาร์นะคะจากเดิมเนี่ย 3,900 ถึง 4,000 ดอลลาร์นะคะ ทางด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเมื่อวาน 4.3 ตันนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ปัจจัยบวกเหมือนกันนะคะก่อนหน้านั้นก็ขายออกมา แล้วก็เริ่มกลับมาซื้อทองนะคะ วันนี้ติดตามการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟด3ท่านมีประธานเฟดสาขาดักลาสประธานเฟดสาขาแอตแลนตาประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์นะคะนี่ก็น่าสนใจนะคะว่า หลังการประชุมเฟดเนี่ย แนวโน้มดอกเบี้ยของสหรัฐยังมีความไม่ชัดเจนนะคะเดือนธันวาคมอาจไม่ลดดอกเบี้ยก็ได้นะก็เดี๋ยวจะมาฟังว่า ประธานเฟดสาขาต่างๆมีความเห็นยังไงนะคะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะเริ่มเคลื่อนไหวลักษณะไซด์เวย์นะคะหลังจากที่มีแรงเทขายออกมาเราก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามา มันกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะให้ประมาณ 4,000 ถึง 4,045 ดอลลาร์นะคะแนวรับ 4,000 ดอลลาร์หลุดตรงนี้ 3,950 ดอลลาร์ แนวต้าน 4,045 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ 4,085 ดอลลาร์นะคะสำหรับอันนี้คือเป็นกรอบ ระยะสั้นวัน2วันเท่านั้นนะคะส่วนราคาทองแท่งของสมาคมปรับเปลี่ยน 35 ครั้งขายออกช่วงเย็น 61,150 บาทลดลง 400 บาท สำหรับ แนวรับ 61,300 บาท 60,800 บาทแนวต้าน 61,750 บาท 62,150 บาทครับสำหรับคำแนะนำการลงทุนถ้าเป็นลักษณะ trading ระยะสั้นนะคะอาจจะ trading ตามกรอบประมาณ 61,300 บาทถึง 61,750 บาทนะครับ Gold Future Trading ตามกรอบนะครับดูทอง spot เป็นหลัก 4,000 ถึง 4,045 ดอลลาร์นะคะ Gold Online Future Trading ตามกรอบ 4,040 ถึง 4,085 ดอลลาร์นะคะส่วนการลงทุนระยะยาวยังอยากให้รอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้นะการค้าอเมริกาแล้วก็จีน ก็จริงๆถามว่า จุดราคาที่เข้าซื้อน่าสนใจก็คือโซนประมาณ 3,800 ถึง 3,850 ดอลลาร์ค่ะตีเป็นทองไทยก็จะประมาณ 59,000 ถึง 59,500 นะคะเป็นจุดตรงนี้น่าสนใจเลย ถ้าลงมาตรงนี้น่าซื้อเก็บนะคะ ส่วนเงินบาท ปิดตลาดทรงตัว 31 บาท 31 38 สตางค์นะคะเช้านี้น่าจะแข็งค่าขึ้น นะคะแต่ว่าต้องบอกเรียนว่าเงินดอลก็แข็งค่าขึ้นเหมือนกันนะคะ เงินบาทแนวรับ 32 บาท 10 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน 32 บาท 60 สตางค์ค่ะส่วน USD Future สัญญาเดือนธันวาคมแนวรับ 31 บาท 90 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 32 บาท 40 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ